สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายทานแห่งศรัทธานะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ 6 ของการฝึกสมาธินะ วันนี้เนี่ยจะเป็นชื่อตอนว่าพื้นที่ว่างก่อนอารมณ์ จุดที่เราควบคุมได้จริง เราจะเริ่มควบคุมจิตใจของเรากันแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ให้นึกถึงนะครับเวลาที่อารมณ์บางอย่างเนี่ย มันผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธที่ร้อนวูบวาบนะครับ ความกังวลที่บีบคั้นหัวใจ หรือความน้อยใจที่จุกอยู่ในคอ ลองสังเกตดูนะครับว่าปฏิกิริยาเนี่ยของหลายๆคนน่ะ คือจะพยายามจัดการกับมันทันที บางคนนะครับ รีบกดมันไว้ ไม่ให้ใครเห็นนะว่าเราตอนนี้รู้สึก โกรธนะครับ หรือรู้สึกอะไร บางคนเนี่ยสูดหายใจลึกๆพยายามบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆเหมือนกับที่คุณพยายามสงบตัวเองก่อนเสมอนะครับ ก็ การทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ถูกต้อง ในทางกลับกันนะสิ่งนี้คือสัญญาณที่บอกว่าลึกๆแล้วเนี่ยภายในใจของคุณ มีพื้นที่ว่างเล็กๆที่ยังตื่นรู้อยู่ นะครับแต่ความจริงข้อหนึ่งที่เรามักหลงลืมไปนะครับมันก็คือ เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วได้นะครับ ถ้าเราพยายามควบคุมมันเนี่ยเหมือนเราห้ามฟ้าไม่ให้ผ่านะครับ หรือห้ามคลื่นไม่ให้กระทบฝั่งนะครับ เราห้ามพวกนั้นน่ะมันไม่ได้นะครับ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันคือผลลัพธ์จากเหตุปัจจัยต่างๆ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นอำนาจของเราจริงๆเลยนะครับ คือช่องว่าง นะครับ ช่องว่างก่อนที่เราจะตอบสนองออกไป นะครับ สิ่งนี้มันอาจจะเป็นแค่เสี้ยววินะฮะ มันอาจจะสั้นมากๆจนเหมือนไม่มีอยู่จริง แต่เชื่อไหมครับว่า มันเป็นเสี้ยววินาทีที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของมนุษย์ ลองจินตนาการดูนะครับว่าวินาทีที่อารมณ์เกิดขึ้นปุ๊บ เราเผลอหรือขาดสติทันทีเนี่ย เราจะตอบสนองด้วยความเคยชินนะครับก็คือเวลาเราทำอะไรไม่ถูกใจนะครับอยู่ๆเราจะโกรธโมโหนะครับ ทำหน้าบึ้งใส่คนอื่นนะครับ หรือคิดวนเวียนมันอยู่อย่างนั้นนะครับ สิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่าอารมณ์ที่ถูกลากไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเรารู้ตัวนะครับแม้แค่แวบเดียวนะครับ เหมือนมีใครสักคนเนี่ยมาสะกิดไหล่เบาๆ วินาทีนั้นแหละครับ เราจะมีสิทธิ์เลือกว่าเราจะตะโกนออกไปหรือจะนิ่งเงียบ เลือกว่าเราจะจมดิ่งอยู่กับความรู้สึก หรือจะลุกไปทำอย่างอื่น นี่แหละครับ ที่เรียกว่า พื้นที่ว่างก่อนอารมณ์นะครับ หรือที่ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกมันว่า ลมหายใจแรกของสตินะครับ เอาแล้วนะครับ ลองสังเกตลองย้อนกลับไปดูนะครับ ตอนที่คุณพยายามจะสงบตัวเองคุณทำอะไรกันแน่ บางคนนะครับหยุดหายใจ กั้นหายใจไว้หนึ่งจังหวะ กั้นไว้แป๊บหนึ่ง หรือบางคนนะครับเลือกที่จะเงียบ ไม่พูดอะไรนะครับ บางคน ทิ้งน้ำหนักตัวลงนะครับ ผ่อนคลายไหล่ที่ยกเกร็งนะครับ บางคนแบบโกรธจนเกร็งแบบไหล่ตั้งเลย ก็ผ่อนคลายไปแล้วก็จะหายโกรธอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีแก้อารมณ์ให้หายไปนะครับ แต่มันคือกุศโลบายในการพาตัวเองกลับมาพื้นที่ที่ว่างนั้นน่ะอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อเราถอยออกมาอยู่ในพื้นที่ว่าง และไม่รีบตอบสนอง อารมณ์ที่กำลังโมโหนะครับ กำลังโกรธนะครับสิ่งที่มันโหมหนักนะครับ เหมือนเปลวเทียนที่แบบพัดลมพัดแรงแค่ไหน ก็แบบมันไม่ดับอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมันดับได้เพราะมันไม่มีเชื้อเพลิงในการปรุงแต่ง หรือเราเพิ่มการกระทำของเราเนี่ย ให้แบบ ให้มันยิ่งทวีความ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ไปทำมันเราไม่เพิ่มเชื้อเพลิงนะครับ สิ่งพวกนี้มันจะค่อยๆลดลงนะครับลดความแรงลง ค่อยๆลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆนะครับ และรางวัลที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่ว่างเล็กๆเนี่ย ก่อนการตอบสนองนี้เนี่ย คือความเงียบสงบแบบธรรมชาตินะครับ เป็นความเงียบสงบที่ไม่ต้องฝืน นะครับไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นคนนิ่งๆ ดูเงียบๆดูขรึมๆนะครับ แต่สิ่งนั้นนะปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองเพียงแค่เรารู้ทันนะครับในจังหวะนั้นนะ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ชวนให้คุณลองห้ามอารมณ์ของตัวเองนะครับ แต่อยากจะชวนให้ลองให้ความสนใจกับเสี้ยววินาทีนั้น เสี้ยววินาทีก่อนที่คุณจะพูดหรือจะทำอะไรลงไปนะครับ แค่เห็นมัน แค่ทันมัน สิ่งนี้น่ะมันไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่มันคือสัญญาณของจิตที่กำลังตื่นนะครับ และนั่นคืออิสระที่แท้จริงของคุณ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ก็คลิปหน้านะครับ ตอนที่7นะฮะ จะเป็นอะไรกันนั้น เดี๋ยวเรามาเจอกัน น่าจะอาทิตย์หน้าแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ